สวัสดีค่ะ พามาดูเห็ดส้มอีกแล้วค่ะ หลังจากวันนั้นสองวันนะคะ เขาบานนะเนี่ย โตขึ้น มีอยู่กี่กอเนี่ย หนึ่งกอ สอง สาม สี่ ห้า นับกอนั้นด้วยหก คราวนี้ก็ หอมจังเลย เจ็ด หอมหอมค่ะ เจ็ด แปด เก้า สิบ หอมจังเลยอ่ะ สิบเอ็ด โห ดอกนี้ดอกมาเริ่มเลย <laughs> ดอกใหญ่เนี่ยค่ะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นี่ใบโอ๊กนะคะ ถ้าเห็ดพวกนี้อยู่บนพื้นหญ้าที่สีเขียว จะสวยกว่านี้นะคะ เพราะตอนหญ้าพื้นหญ้าเป็นหญ้าแห้งแล้วเกือบแห้งแล้วค่ะ เฮ้ยจำไม่ได้แล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด <laughs> จำ <laughs> ความจำ สิบเอ็ด สิบสอง นั่นนะคะ ดอกนี้แตกไปแล้ว หอมจัง กลัวเหยียบเข้าด้วยค่ะ โอ้ สิบสองแล้วนะคะ ดูดอกนี้ใหญ่ เนี่ย ดอกนี้ใหญ่ ที่ต้องถ่ายให้ดูทุกกอเนี่ย เพราะว่าคิดว่าอีกพรุ่งนี้มะรืนนี้ค่ะ จะมาที่นี่อีกวันจันทร์ วันนี้วันเสาร์ วันจันทร์เขาอาจจะ จะบานมากกว่านี้แต่ว่า เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นฟันกระฟันกระรอกนะเนี่ยค่ะ <laughs> สวยมากเลยอ่ะ นี่ เพราะจะได้เจออีกทีก็ปีหน้าซึ่งก็ไม่แน่เสมอไปนะคะว่า ว่าปีหน้าจะเกิดไหมแต่ที่พาไปดูเยอะๆที่สนามสีเขียวค่ะ เขาเกิดที่เดิมทุกปีเลย โตกว่าวันนั้นนะ วันนั้นจะเป็นดอกกลมๆ ขาใหญ่ๆค่ะ แต่วันนี้จะจะเริ่มบาน โตกว่าขนมผิง <laughs> สวยจังเลย สวยมากเลยเนี่ย โอ้โห ดู ดูดอกนี้ฮะ อยู่ หุ้มกิ่งดอกไม้เลยอ่ะ เนี่ย อุ้ยสวยจังเลย สวยมากเลย ดูดอกเนี่ย เนี่ย ดอกบนน่ะกลม เป็นวงกลมเลย สวยมาก คราวนี้อ้อมมาทางนี้ เมื่อกี้รับได้สิบเอ็ดกอแล้วนะคะ สิบสองกอนี้ใหญ่สุดนี่เห็นไหมคะ กอนี้บานเยอะมากแล้วเนี่ย กอนี้สิบสอง กอนี้ใหญ่ โอ้โห บานกว่าวันนั้น วันนั้นกลีบยังไม่ง้างขึ้นนะคะ โอ้ เป็ดจ๋า พี่เตา กระต่าย โอ้ สวยมาก เคยเจอที่ดอกเขาใหญ่ค่ะ ที่เป็นแบบดอกใหญ่ๆนะแบบนั้นก็สวย ดอกเท่ากับจานรองถ้วยกาแฟ สิบสาม นี่ สิบสามกอนี้เห็นไหมล่ะ สภาพเขาก็ยังดีอยู่ สิบสาม ค่ะ โอ้ กอที่สิบสี่ อืม กอที่สิบสี่ กอที่สิบห้า โอ้ดูดอก คนที่ไม่รู้ค่ะ เขาพอเขาเห็น เขานึกว่าเป็น chanterelle นะคะ เขานึกว่าเป็นเห็ดมันปู มันจะมีคลิปของอดัมนะคะ เขาจะแยกเลยระหว่างเห็ด Jack O' Lantern เนี่ยกับ chanterelle มันจะต่างกันนะคะ แล้วเห็ดพวกนี้เป็นเห็ดพิษเนี่ยค่ะ เวลาฉีกดูขาเห็ดเนื้อเห็ด เนื้อเห็ดจะเป็นสีเดียวกับดอกเห็ดค่ะ แต่ chanterelle นั้นเนื้อเห็ดเขาจะเป็นสีขาว สิบเอ็ด สิบสอง ไม่ค่ะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นี่เห็นไหม เมื่อวันก่อนเนี่ย ดอกนี้ยังเล็กๆอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ ดอก ดอกเนี่ย วันนี้เขาเริ่มบานแล้ว สิบแปด โอ้ สวยค่ะ สิบเก้า สวยมากเลยอ่ะ สวยจังเลย ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด โน่นอันเล็กๆสามดอกอยู่ตรงนั้นค่ะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวดูด้านนี้ หูวันนี้ไม่เป็นสีแดงนะ เมื่อวันก่อนค่ะ สีตรงตรงดอกขอบเนี่ยเป็นสีน้ำตาล แต่วันนี้เขาไม่เป็นสีน้ำตาลแล้ว เขาเป็นสีส้ม อ๋อ สวยมากเลย ต้องมาเห็นของจริงค่ะ มันจะสวย โอ้ สวยจัง นู่นค่ะ เห็นเป็นกลีบเลย วันจันทร์อย่าเพิ่งเน่านะ นี่ โอ้ สวย สวยจริงๆ สวยจังเลยอ่ะ กอเนี้ยสวยมากอ่ะ โอ้ แล้วตั้งอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ตั้งอยู่ตรงก้อนหิน แล้วก็อยู่ติดกับเปลือกโอ๊กน่ะ สวย หอม อันนี้สิบเจ็ดค่ะ โอ้ สวยมากเลย กอนี้ก็สวย อุ้ย แล้วดอกนี้หลุดได้ยังไงเนี่ย เนี่ยค่ะ นั่นนะคะ เห็นเป็น เห็นเนื้อของเห็ดไหมคะ เนื้อเห็ดจะเป็นสีเหลือง เป็นสีส้ม โถ เขาหลุดจากตรงนี้ นี่ค่ะ หลุดจากตรงเนี้ย เนี่ย นี่ เอาใส่ไว้ที่เดิม สงสัย สงสัยกระรอก โห ไม่น่าหลุดเลย อืม กอนั้นก็สวยนะนั่นนะคะ เนี่ย เนี่ย สวย คอยดูนะวันจันทร์กอนี้จะบานใหญ่มากค่ะ โอ้ย สวยจังเลยอ่ะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ ไม่ใช่ขอนสนนะคะ ไม่ใช่ฮันนี่มัชรูม อันนี้สิบแปดค่ะ กอที่สิบแปด โอ้ย ดูกอที่สิบแปดน่ะ เมื่อคืนฝนตกค่ะ เมื่อวานเนี้ยฝนตก เขาได้น้ำฝนที่เป็นสีน้ำตาลไม่ไหม้ เขาก็เริ่มเป็นสีส้ม กอนี้กอที่สิบเจ็ด กอนั้นกอที่สิบแปด นั่นค่ะ นั่นน่ะ กอที่สิบแปด โอ้ สวย วกกลับไปกอเดิมนั้นอีก อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ นั่นน่ะ มันสวยจริงๆ สวยมากๆเลย นั่นกอที่ กอที่สิบแปด อันนี้กอที่ เอ๊ะ รู้สึกจะนับแล้วมั้งคะเนี่ย น่าจะนับแล้วทั้งหมดมีสิบแปดกอ รู้สึกกอนี้นับแล้ว ดูนะ คราวนี้ก็จะพาวกมาดูกอยาวๆค่ะ ที่ ที่อยู่ติดกับ ที่อยู่ติดกับตรงเนี้ย อุ้ยยังมีดอกเล็กๆ อยู่ในซอกนั่นอีกค่ะ นี่ โอ้โห อุ้ยสวยอะไรแบบนี้เนี่ย เมื่อวานนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งแกเดินมา แกหันมา แกเลยถามว่า คือ คือแกไม่กล้าถาม ก็เลยบอกแกไปว่ามันเป็นมัชรูม เขาเลยเดินเข้ามาดู เขาบอกว่าเขาไม่รู้เลยนะเนี่ย เขาไม่เห็น พอมาเห็นแล้วเขาบอกว่า อุ้ยนี่สีฮาโลวีนเลย แกเลยเรียกว่า Halloween mushroom บอก เออ ใช่ ใช่ด้วยค่ะ เพราะช่วงเนี้ย ฮาโลวีนมันจะสีคล้ายๆสีฟักทองนะคะ ดูตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง นี่ โอ้โห สวย สวยจังเลย นี่เขาเกิดมาประดับวันฮาโลวีนเลยนะเนี่ย โอ้ สวยมากเลย ด้านนี้ยิ่งสวยเนี่ยค่ะ ด้านเนี้ย สวยจริงๆ พี่ที่เดินป่าด้วยกันน่ะ แกเคยลองเก็บไปกิน แต่อย่าเก็บไปกินนะคะ เป็นเห็ดพิษ แกเก็บไปกินดอกหนึ่ง เมื่อปีก่อนค่ะ ท้องร่วง ท้องร่วงหลายครั้งเลย นี่ ให้ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆทีละกลีบ ก่อนที่ ก่อนที่เขาจะ จะเปลี่ยนเป็นสีอื่นค่ะ เนี่ย อันเนี้ย เนี่ย วันจันทร์จะพามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันจันทร์ โอ้ นี่ ดูก็สวยอีกครั้งหนึ่ง นั่นนะคะ อุ้ย สวยมากเลยอ่ะ สวยมาก สวยจริงๆ สวยมากเลย ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด Subscribe ให้นะคะ วิดีโอนี้คงไม่เป็นวิดีโอซ้ำนะคะ เพราะว่าพามาดูหลังจากวันนั้นสองวันค่ะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ วันจันทร์จะพามาดูอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ